เดี๋ยวนะนี่4 ล้าน
ที่ร้านแล้วก็ เธอ มึงฝรั่ง
ไอคาวไปวะ
ก็กล้องมันไม่ค่อย
สวัสดีค่ะมาพับกบพบกับ <laughs> PS Story นะคะ วันนี้เรากำลังจะไปเที่ยวหลวงพระบางกัน ซึ่งตอนนี้เราอะอยู่ที่สนามบินดอนเมืองอยู่กำลังจะขึ้นเครื่องตอนบ่ายโมง ใช่ ดูค่ะแพนดูค่ะ
ดูอะไรครับ
ดูคนดูคนค่ะดูคน
ดูการแต่งตัวครับเสี่ยวมากเลยครับ หมุนที่ <laughs> อย่าง
<laughs>
ชู โอ้โห อยู่ในอาคารสนาม
คน ไม่ค่อยมี คนไม่ค่อยมีเพราะว่าเขาไปประเทศอื่นกันเยอะ
เขาไปแล้วเมื่อกี้ไปเวียงจันทร์แต่เราจะไปหลวงพระบาง
อ้าวเหรอ ใช่เราไม่ไปเวียงจันทน์ นี่พยายามกินให้น้อยที่สุดนะทุกคน เพราะว่าไม่อยากซื้ออะไรที่นี่กิน <laughs> แค่2อย่างเนี่ย125 บาทอะทุกคนเนี่ย แซนด์วิชโง่ๆอันนึง <laughs> กับน้ำเปล่าอันนึง125 บาทแล้วเนี่ย อันนี้เท่าไหร่คะ
95ครับ <laughs> อเมริกาโน่ครับ
<laughs> รู้บอกให้ซื้อแต่อเมซอนก็ดีแล้ว
ไอ
เรา plan จะไป ที่ไหนบ้างคะ
เราจะไปหลวงพระบาง หนองเขียว เมืองงอย
อืม
ครับ3ที่หลักๆเดี๋ยวเราจะรีวิวค่าใช้จ่ายให้ดูทุกขั้นตอนครับ
ใช
ตั้งแต่
่
ตอนนี้เราไปเครื่องบินนะ
เออ เราไปเครื่องบินค่ะไปทั้งกลับเลยหมดไปเท่าไหร่ประมาณ
ไปเครื่องบินไปกลับ ใช่ครับเรา 2 ปีที่แล้วเราไปรถไฟนอนลงหนองคายแล้วก็ไปเวียงจันทร์แต่ปีนี้เราไป
รถไฟนอน ใช่ เครื่องบิน
เครื่องบินลงตรงหลวงพระบางเลยครับ
ใช่
จะไปเที่ยวกันครับนี่
บ๊ายบาย ปิดกล้อง
เขาบอกว่า
<laughs> ตลกอ่ะ
เจอกันที่หลวงพระบางครับ นั่งรถทัวร์เลย
กลัว ไม่ชอบเลย
ใช่ไหม คือตาแดงเลยครับ ตาแดงตาแดง
กลัว เมื่อไหร่จะถึงก็ไม่รู้
ยังไม่ได้ไปไหนเลยจะขึ้นมา
สวยจังเขาดูในกล้องนะเนี่ย
ทำไมบินต่ำจัง
เอาไหม
ต่ำจังเลย เป็นไงแล้วครับ
ถึงแล้ว ปลอดภัยถึงแบบปลอดภัยด้วย
1 ชั่วโมง
โอ้ย1 ชั่วโมงเนาะ1 ชั่วโมงหน่อยๆ1 ชั่วโมง 20อะ
หาอะไรกินกันไหมครับ ต้องมากินอะไรกิน
หิว ไม่กินเฝอนะ
อะไรดี กินเบียร์ครับ หาเบียร์ลาวกัน
จิ้มจุ่ม หมูกระทะ
จิ้มจุ่มอีกแล้ว
อันดับแรกไปซื้อซิมก่อนทุกคน
ไปซื้อซิมแล้วก็ไปแลกเงินก่อน
ใช่ปะ เราจะแลกกันเท่าไหร่ดีอะ
เหมือน
นี่แล้ว
เข้าคนนั้นเลย
นี่ยังแจกเก็บเงินจากตัวนี้ ใส่นอกไฟเข้าคนนั้นใส่นอกไฟเราเก็บไปนะ
บ้างแล้วกำลังจะไปที่รีสอร์ท
พูดดังๆไม่ได้ยิน
กำลังจะไปที่รีสอร์ทอะไรวะรีสอร์ทลวดอะไรวะ อะไรรอลวดลาวอะไรเธออะรีสอร์ทอะไรอะ
ลาว
ลาวลวด
รูดแล้วอะไรวะ
<laughs>
นั่งรถตู้มาครับคนละ
ลวด ไม่
80,000 กีบเหรอ
จริงๆจริงๆตอนเรานั่งไปตอนนั้นมันเป็นคนละ40,000 กีบตกเป็นเงินไทย80 บาทไทย
อ๋อ
แต่ตอนนี้เรานั่งอ่ะเขาคิดเป็นเราไม่ได้แลกเงินกีบไงเขาเลยคิดหัวละ100 บาท
อืม
ซึ่งเงิน 100 บาทตีเป็นเงินกีบ90,000 กีบเฮ้ยไม่ใช่ดิ290,000 กีบ
อะไร200ก็80,000 กีบ
มันตี
80,000 กีบ
ใช่เหรอ
เขาบอกว่า 80,000 กีบนี่ไง
90,000 อุ้ยมีคนเอาถั่วแดงมาด้วยนะรถวิบาก รถวิบากอยู่นู่น
ตอนนี้มันอัตราเท่าไหร่นะพี่
แตกเป็นเงินไงแบงค์พันหนึ่งได้ต่อ500,000
500,000 กีบ
แม่นพันต่อ 500,000 เรา100เท่ากับ50,000
อ๋อ500,000 กีบ
กีบ
อ๋อ100เท่า50,000 กีบตอนนี้อัตราแลกเปลี่ยน
ถ้าว่าเขาไปเที่ยวตามเที่ยวยังเขาแตกเป็นเงินกีบจ่ายเขาเจ้าก็ได้
อ๋อ
ครับ
เพราะว่า1,000มันแตกได้500,000ไปนิดนึง แล้วถ้าว่าไปตาด500,000ที่เขาก็แตกเป็นเงินกีบให้500,000เลย
อ่า
โอเคนะฮะเขา
เดินได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
เราจะเดินไปที่พักครับไป
รถ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เออเดิน
ถ้าเกิดสองคนนั้นเขาลงอ่ะคือแบบ ใจเลยอ่ะ
เราจะเดินไปตรงไหน
เราจะไปรีสอร์ทลวดลาวอ่ะลวดลาว
<laughs> ลาวลู่ลอด <laughs> ลาวลู่ลอด
ระวังรถค่ะ
เดินอีกแล้ว
อากาศก็เริ่มเย็นๆหน่อยๆแต่ยังไม่ถึงขั้นแบบ หนาวอะไรขนาดเนี้ยเข้าใจปะ
อยากกินหมูกระทะ ไหนวะ
นี่ไงเราลูก ใช่ไหม
ไหนใช่เหรอ
นี่ไง เรารู้เรารอดเรารู้
ลองไปเช็คอินกันดิ
นี่ปะ
ใช่ใช่
ถ่ายด้วยค่ะทำมาถึงแล้ว
อ๋อ นี่ครับมาถึงแล้ว
เราต้องเช็คอินตรงไหน
เช็คอินตรงไหนครับ
来到小平安山，我记得单安排到时候打电话给你。
สบายดี จองมาในนี้ครับ
ลาวลู
เสกสรรครับ
เฮ้ยเรายังไม่ได้ไปแลกเงิน
เออแรกที่ไหนวะเนาะ ร้านค้าทั่วไปก็ได้มั้ง
นอนคืนเดียว
คืนเดียวครับ พรุ่งนี้ไปหนองเขียว
อันนี้เดี๋ยว เราไปแลกเงินก่อนปะหรือว่ายังไงดี
เข้าห้องก็ได้แล้วค่อยมาเช็คอินทีหลัง
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปหาแลกเงินก่อน ที่สนามบินก็ไม่มีจุดแลก
มีหรือเปล่าเราไม่ได้ดู
เดี๋ยวผมแนะนำให้
คือเราเดินไกลจากตลาดกลางคืนเนาะ
ไม่ไกลใกล้ๆเองเดินเลี้ยวซ้ายไปก็ถึง
หิวแล้วนะ
ในห้องเช่าเตี๋ยว
โอเค
ขอบคุณนะคะ
ครับ
เก็บไว้ข้างในนะ
อ๋ออันนี้โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เนี่ย
เสร็จสัน
ห้องนอนเราครับ มีแอร์ด้วยครับ คืนละ600กว่าบาท
คืนละ600
คือคืนละ600ครับโคตรดีอ่ะ
แต่อ้วนต้อง นอนคนละเตียงกับเขาแล้วล่ะ
รู้อยู่แล้วไม่อยากนอนกับเธอหรอก ห้องน้ำเอาให้เปิดไฟ
<laughs> เอออ้วนไม่เปิดล่ะ นะคะ
นี่ห้องน้ำครับ
เฮ้ยราคาดีงานอยู่นะ ว่าไป ว่าไป
เราจะไปไหนต่อเราจะไปหาของกินก่อนเลยครับ
ไม่ค่ะเราไปแลกเงินก่อนค่ะ
ไปเลยครับ
โอ้ย สาธุสาธุ โอ้ย
600เป็นไง650ห้องอย่างดีเลยครับ
ใช่ห้องโอเค
พัดลมด้วยแอร์ด้วย
ถอดแมสออกก่อนไม่ไหวแล้ว เตรียมไปหาอะไรกิน
ใช่
ไปหาแลกเงิน
ที่ร้านทองเขาบอกว่าเรทดีแต่เนี้ย
ใช่ ร้านทองเหรอ
ใช่เราจะไปเดินเล่น หลวงพระบางแล้วก็ไปหาอะไรกินนะ
ใช่เราจะไปกินแค่จุ่มจิ้มจุ่มจิ้มน้ำจิ้มจิ้มจุ่มจุ่มจิ้มจุ่มจิ้ม
เราจะไปกินจุ้มจิ้มเอ้ย
เฮ้ย <laughs> จิ้มจุ่
<laughs> จิ้มจุ่มที่เราเคยกินที่ไหนนะ
ม ที่ตลาดกลางคืนนั่นแหละ
อืม
มันคือตลาดกลางคืนจะพาไปดู ร้านทองกันบ้านเขากับบ้านเราเป็นยังไง เฮ้ย
ทางนู้น
นี่มันคือตลาดกลางคืนเหรอ ไม่รู้
ไม่ใช่ตลาดกลางคืน
ไม่ใช่หมายถึงว่าโซนที่เขาตั้งใช่ไหม
อืม
เอาเสื้อไปฝากพ่อไหมเอาเสื้อไปฝากพ่อ อ๋อเขาถามว่าไม่รู้ว่าขาย
เราต้องพูดดังๆหน่อยไม่ค่อยได้ยิน
จริงเหรอ
เป็นยังไงบ้างครับนั่งเครื่องบินครับ
จะร้องไห้ไม่ชอบ
1 ชั่วโมง
เออ
เป็นความอัดอั้นตันใจ
คือแบบอยากถึงให้เร็วที่สุดยิ่งตอนที่มันแบบว่าอากาศเขาบอกว่าอากาศมันแปรปรวน แล้วเครื่องมันสั่นงึกงึกงึกคือแบบหาเอ้ย
เฮ้ย ไปถูกไหมเนี่ย
ไป
เฮ้ย
อันนี้น่าจะเป็นโซนตลาดใช่ปะ
นี่ ตลาดสดปะ
เฮ้ย
นี่ตลาดเช้าหรือเปล่า
ตลาดปลาหรือเปล่า
อืม
นี่คือขายอะไรอ่ะ
ตลาดอ่ะเธอเดินตลาด
แต่เราต้องยังไม่ได้แลกตังค์เลยนะ ยังคงเป็นแบบเดิม อ๋อนี่ขาหมู
อ้าว
ข้าวผัดปูครัวไทย ครัวไทยอยู่นี่
เออ
อยู่ฟรีไหมคะแท็กซี่ อันนี้คนเลยนะ
ตอนนั้นเราเข้ามาตรงนี้ปะ ตอนนั้นเราเข้ามาตรงนี้ปะ เข้าถ้าตรงนั้นเดินทะลุออกมาตรงนี้ไง ใช่ ซ่อมเลย เออหม่าล่าก็มี
เธอ ร้านอะไร นี่น่ากินน่ากินมาก นี่หมูแดดเดียวว่า หิว หิวไปหมด มันหิว ทุกคนตลาดมืดยังไม่เปิดเลยตอนนี้ดูดิ
มาเร็วไง
เรามาเร็วเกิน
อืมเฮ้ยวันนี้น่าจะมีที่อันนี้มันเป็นเหมือน
สวนหลาดแรง
สวนอาหารอ่ะ
สวนมันหลาดแรงใช่แบบ
เออ
เหมือนคนเหมือนบ้านเราอ่ะ
เออเหมือน
ซื้ออะไรกินก็ไปนั่งกินตรงโต๊ะเขาก็ให้เรานั่งได้
เออใช่ ที่กินเบียร์ครับ
ดูสิเต็มเลย
ร้านเบียร์อะไรเนี่ยร้านเบียร์
หิวอ่ะ หิวไปหมด หิวไปหมด
ที่ร้านทอง
มาทำอะไรทำไมต้องมาแลกตังค์ที่ร้านทอง
ใช่
ก็ไม่มีเงินกีบไง
ก็เพราะว่ามันได้เรทดีรู้เรื่องอย่างเงี้ยโอ
ไม่รู้้
ย ไปเดินดู
เราก็เพิ่งรู้แหละว่ามันได้เรท
ก็เขาบอก
เราจะมาดูกันว่าได้เรทดี
ไป
นี่ก็ที่สาม
หึ
เนี่ยเขาก็มาแลก นี่เขาก็กำลังมาแลก เงินที่นี่เหมือนกัน
เราเอาแมสออกก็ได้ นี่เขายังดู โค้ดนายอยู่เลยอะ
โอ้ ดูทีวีคนไทยอยู่
YouTube ดู YouTube ไทยครับ
จะแลกกี่บาท
แลกเท่าไหร่8,000
อืม
ใช้พอป่ะ
พอดิเรากินข้าวไข่เจียวทุกวันมันจะไม่พอหรอ
เราจะได้เงินเป็นล้าน กีบ
เหรอใจ ส่วนใหญ่คนไทยมาแลกที่นี่เยอะไหม ได้
ได้มาเท่าไหร่ครับ
4 ล้านเหรอ
4,800,000 กีบ
เฮีย เอาของเธอถ่าย
เฮ้ยคนรวยดูดิดูคนรวยดิ นี่4,800,000 กีบจริงว่ะเธอนับยังไง
นับไม่เป็นอ่ะ
อ้าวแล้วเธอออกยังไง
ไม่รู้เอาออกเราเอาขี้ออกแล้วเมื่อกี้นะ
เธอขี้ออกทำไมเขานับไว้ให้อยู่เมื่อกี้ นี่ ดูเงิน4 ล้านนิดเดียวเองนั้นเนี่ย
อืม นี่4 ล้าน
4 ล้านกีบ จะทำอะไร เออ คนรวยครับ
หนึ่งเหรอหนึ่งสอง
นี่คือแบงค์แสนใช่ไหมไหนดูดิให้ดูใกล้ๆไหนดูดิ
สามอันนี้คือแบงค์แสน เห็นไหม <laughs>
นับสิมีเท่าไหร่
เรียงก่อนหนึ่ง สองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ นี่คือ1 ล้านแล้วใช่ปะ
ใช่
1 ล้านดอง สิบ
ล้านกีบ
<laughs> หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
2 ล้าน
ไปกอเอานะ
2 ล้านครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
3 ล้านแล้วโอ้มีเงิน3 ล้านแล้ว
3 4 5
<laughs> 3 ล้านแล้ว
6
ถูกหวยครับถูกรางวัล6 ล้าน
7 8 9 10
ไหน10ที่อันไหน
1 2 3 4 5 6 7 8 9อันนี้ได้แค่900,000
อ้าวหายไปไหนใบหนึ่ง
เออ
980,000
ไม่มีแล้วนะ อันนี้มันเท่าไหร่ 1
อ้าวมาแล้ว อันนั้น 8,000 80,000
5 6 7 8เดี๋ยวเอามานับใหม่ดิ
เงินยัง ไหน4 ล้านครบไหม4,800,000อ่ะ
โอ้
4,800,000กีบครบไหม นับเงินยังไงไม่ครบโอ้
นี่ไง เห็นไหม4 ล้าน
4 ล้านแล้วก็ 80,000
ใช่
แบงค์
อันนี้มีอันนี้เป็นแบงค์ 5,000
50,000 50,000แบงค์ 5,000
เออ5,000อันนี้แบงค์ละพัน
แบงค์ละพัน
มี3ใบ5 6 7 8ป่าเก่งมาก
1,408,000เท่ากับ 8,000 บาทไทย เฮ้ย
อะไรอะอะไร4 ล้าน
4 ล้าน
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ
4,800,000กีบเท่ากับ
8,000 บาทไทย
8,000 บาทไทย โอเคปะ ช้อปปิ้งแล้วต้องไปใช้ตังค์แล้วใช่ไหม นี่
เฮ้ยบ้านหลังนั้น
ฮะ
เนี่ยบ้านเขาสวยจังเลย
โรงเรียนหรือเปล่า ตอนกี่โมงอ่ะเธอ
ฮะ
นี่กี่โมง
5 โมงครึ่ง
5:30 เธอลองกินอะไรเนี่ย คอหมูย่าง มีเครื่องเคียงนะครับ เอ้ยเป็นปอเปี๊ยะมาแล้ว
อ๋อนี่ก็อ๋อน้ำจิ้มปอเปี๊ยะฉันกินปอเปี๊ยะดีกว่า
วางเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ดิบป้ายเหรอจบแล้วครบแล้วโอ้
อ่ะ ค่ะ อุ้ยเธอถ่ายใหม่ถ่ายให้หน่อย
นี่ปอเปี๊ยะ
เอาใหม่เลยเอานี่ใหม่เลย
มีเครื่องเคียงด้วยครับ นี่แล้วก็มีน้ำจิ้มของนี่อะไรนะ คอหมูย่าง
อ่ะเธอถ่ายให้ออยหน่อย ถ่ายออยจะลง story ไว้ตรงนี้เธอนี่ก่อน
เธอลองชิมคอหมูย่างดินี่โอ้โหน่ากินไหมครับดู
เฮ้ยนี่เขาซื้อกางเกงมามีกระโปรงกระเป๋าเนี่ยกุญแจจะหายก็เพราะอันเนี้ย
โอ้ ไม่โฟกัส โฟกัสช้าเหลือเกินเพราะมันมืดเอาเธอชิม ไม่โฟกัสด้วยอ่ะ
เออทำไมมันโฟกัสช้าจังวะ
ก็กล้องมันไม่ค่อย อะไรเขาถ่ายวิดีโอ
เอาเหรอ เบียร์เราก็อร่อยอยู่นะ แต่ไม่กล้ากินอะเดี๋ยวอ้วน
ลองกินนี่ดิอร่อยไหม
อันไหน
ยังไงรสชาติ
อืมอร่อย
ข้าวหมูย่างอะนะ
อืมอันนี้ก็อร่อย
จิ้มอ่ะ
อืม
ปะเปี๊ยะลองปะเปี๊ยะดิ
อร่อยอร่อย
อันนี้น้ำจิ้มปะเปี๊ยะ
เธอเนี่ยอย่าเพิ่งกินนะเว้ย ต้องถ่ายให้เขาก่อนเดี๋ยวเขาจะลง story
เอา รู้แล้วเธอก็ ชิมเดี๋ยว
มาค่ะวันนี้จะมาโชว์การกินนะคะ ASMR กินยังไงไม่ให้มีเสียง
ปะเปี๊ยะ
หมูสับเปี๊ยะ เห็นปะโฟกัสปะ
โอ้ โหโฟกัสอยู่
ไส้อะไรไม่รู้อ่ะ
ไม่มีไส้หมูเป็นไส้หมู
แล้วเขามีพริกให้ด้วย โอ้โหร้อนอ่ะ ร้อน
<laughs> รสชาติ ลวกปาก
ถ้าเทียบน้ำจิ้มเหรอ มันก็คือปอกเปี๊ยะกับ หวานหวานใส่ถั่วที่มันไอเนี่ยที่เขาตำอ่ะ เหมือนบ้านเราแต่ถ้าเกิดเป็นไออันเนี้ย ถ้าให้เทียบสองอันเนี้ยอันนี้อร่อย
ข้าวหมูย่างอร่อยกว่า
อืมพอหมูย่างกับน้ำจิ้มเนี่ยน้ำจิ้มอันเนี้ยไม่รู้น้ำจิ้มอะไรอร่อย
หมูมันนิ่ม
แต่เนี้ยคืออันนี้ปกติมา
ไป ลุย
ลุย
กินกันนะครับ
กินต้องรีบนอน ถ้าอ้วนถ่ายกล้องฟูจินี่สวยปะถ้าถ่ายรูปอะ ฮะ
ถ่ายเอาไปทำอะไร
ถ่ายภาพนิ่งไง พนักงานบุรี
คน
Okay. How many do you have of these? How many more colors do you have?
ไง <laughs> วันที่สอง
ดูในป่ายังไม่ได้ทาเลย
วันที่สอง
ลืมไปอ้วนระวังรถ
สบายดีวันที่สองครับนี่
ขึ้นรถแล้วหลังจากรอมา2 ชั่วโมง
เราจะไป
หนองเขียว
เขียว
ใช่ มันก็จะเป็นเลนรถที่เขาวิ่งนะ